สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันจันทร์ที่สามมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมนายพีระเดชสุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาลักษณะเช่นนี้ก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับประกอบกับนะครับมีลมฝ่ายใต้นะครับบ่ว่าจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะเป็นลมที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ เมื่อความชื้นเข้ามาปะทะกับความร้อนนะครับก็จะเกิดการยกตัวเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นำนะครับในช่วงนี้ ก็ขอให้เฝ้าระวัง ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้นำนะครับสำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเป็นบางส่วนนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนๆของภาคนะครับก็อาจจะมีเมฆหลายกว่าทางตอนล่างๆนะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครนะครับที่ใช้ในการเฝ้าระวังตรวจสอบฝนนะครับกับบ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มีตรวจพ้อกลุ่มฝนนะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครครับกับตรวจพ้อกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวออกไปแล้ว เข้าสู่พุ่นละครับประเทศลาวนะครับก็คาดว่าฝน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะเกิดในช่วงบ่ายๆแลงๆนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศร้อน ถึงร้อนจัดนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบนๆของภาคนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะครับโดยหลีกเลี่ยง การประกอบกิจกรรมนะครับกลางแจ้งเป็นเวลาโดนๆนะครับถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับก็ขอให้จิบน้ำ จิบน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อป้องกันร่างกายสูญเสียน้ำนะครับเกิดเป็นโรคฮีทสโตรกเกิดขึ้นได้นะครับส่วนอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก็ขอให้ อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับก็ฝากเตือนไว้นำนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน